สวัสดีครับเพื่อนๆครับกลับมาพบกับจอห์นไรเดอร์อีกครั้งหนึ่งนะครับ ต้องบอกว่าวันนี้ครับในช่วงเมื่อกี้นี่เองนะครับมีการเปิดตัว All New Yamaha Exciter หนึ่งห้าห้า VVA นะครับที่ต้องบอกว่ามาใหม่ล่าสุดเลยจากค่าย Yamaha และวันนี้ครับผมก็ได้มีโอกาสได้เดินทางมาดูเขาเปิดตัวกันด้วย รวมถึงผมขออนุญาตทาง Yamaha ว่าเฮ้ยไหนก็เปิดตัวแล้วขอรีวิวกันที่นี่เลยแล้วกันนะครับซึ่งทาง Yamaha ก็บอกว่าโอเค ฉะนั้นผมจะพาเพื่อนๆไปดูกันว่าเจ้า All New Yamaha Exciter หนึ่งห้าห้า นั้นเป็นเป็นยังไง โดยเฉพาะวันนี้เนี่ยเจาะประเด็นกันไปข้างในเลยในสตูดิโอกันเลยดีกว่า ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆชอบก็เหมือนเดิมนะครับ ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์หน่อยครับ พร้อมไหมถ้าพร้อมอ่ะมากันเลยดีกว่าไหม เราอยู่ในสตูดิโอกันเลยนะครับณขณะนี้นะครับนี่ครับ control อยู่นี้เลยนะฮะสดๆซิงๆนะฮะ โอ้โหเห็นสีแดงแล้วเสียวๆมาเดินเข้ามาแล้วนะฮะ นี่เป็นไง บรรยากาศต้องบอกว่าเมื่อกี้นี้เพิ่งจะทำการเปิดตัวกันไปเองนะครับเราก็มีโอกาสได้มาเจาะแจ๊ะกับเจ้า New Yamaha Exciter หนึ่งห้าห้า ซึ่งณขณะนี้อยู่ที่ด้านหน้าผมแล้วนะครับเรามาดูกันดีกว่านะครับ นี่เลยนะฮะ All New Yamaha Exciter หนึ่งห้าห้า ระบบ วี วี เอ วาล์วแปรผันนะครับตัวใหม่ล่าสุดที่เพิ่งจะเปิดตัวไปประมาณหกโมงเย็นนี่เองนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่าตัวของ Yamaha New Exciter หนึ่งห้าห้า ตัวนี้เนี่ยมันเป็นอย่างไรและทำไมถึงมีในเรื่องของกระแสแรงเหลือเกินนะครับเริ่มต้นก่อนก็คือว่าจริงๆแล้วเนี่ยตัวของ Yamaha New Exciter ตัวนี้เนี่ยเป็นรถที่มีการพัฒนากันมานะครับบอกเลยครับว่ามันไม่ได้เป็นลักษณะของรถที่ ใช้ในเรื่องของตัวแพลตฟอร์มเดิมทั้งหมดแต่มันมีการเปลี่ยนแปลงในหลายๆอย่างมากมายนะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของหน้าตาก็ดีในเรื่องของตัวเฟรมก็ดีนะครับหรือแม้กระทั่งที่สำคัญที่สุดก็คือเรื่องของเครื่องยนต์ครับ เรามาดูกันดีกว่าว่าเริ่มต้นเนี่ยเป็นยังไงกันบ้างสำหรับด้านหน้านะครับจะเห็นได้ว่าหน้าตาเนี่ยออกแบบมานะครับหล่อเหลากว่าเดิมเลยเพราะว่าเนื่องจากว่าบริเวณของชุดไฟทั้งหมดนะครับถ้าเกิดว่าสังเกตดูดีๆเนี่ยมันถูกถอดแบบออกมาเนี่ยจากเจ้า อาร์ วัน เลยนะครับเป็นลักษณะของไฟ Full แอล อี ดี ไฟต่ำจะอยู่ด้านบนนะครับแล้วก็ตัวของไฟสูงจะอยู่ที่ด้านล่างนะครับเมื่อเราเปิดปั๊บจะเห็นได้ว่ามีไฟ Daylight อยู่ด้วยนะครับ อ่าพอเปิดกุญแจปั๊บ Daylight ก็ทำงานส่วนไฟสูงจะอยู่ที่ด้านล่างนะครับเดี๋ยวเอาไว้ช่วงเวลาสตาร์ทเครื่องเดี๋ยวค่อยว่ากันละกันเพราะว่าตอนนี้เราขออนุญาตขโมยสตูดิโอเข้ามาถ่ายทำกันนะครับ ซึ่งหน้าตาแบบนี้เนี่ยนะครับทางวิศวกรของทาง Yamaha เนี่ยเขาบอกว่าเขาออกแบบมาให้เป็นลักษณะของรถในแนวของสปอร์ตที่ยังเป็น sport moped หรือว่ารถสปอร์ตในรูปแบบของรถครอบครัวอยู่นะครับมันจึงมีหน้าตาที่เออดูแล้วสปอร์ตว่ะแต่ก็คือครอบครัวก็ขี่ได้นะครับผม แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือในเรื่องของการจัด fitment รถคันนี้ครับ มีการออกแบบมาให้เป็นลักษณะคือแนวของรถเส้นตรงนะครับผมซึ่งจะแตกต่างกับตัวเก่าที่จะเป็นลักษณะของหน้าทิ่มตูดเชิดแต่ว่าตัวนี้เนี่ยจะเป็นลักษณะของรถเส้นตรงคือด้านหน้ากับด้านหลังเนี่ยมีลักษณะเท่ากันหมดเลยนะครับผมเพื่อที่จะให้การขับขี่เนี่ยหรือว่าจุดศูนย์ถ่วงเนี่ยขี่ได้ง่ายที่สุดแต่จริงๆแล้วเนี่ยในเรื่องของการออกแบบเนี่ยทาง Yamaha เองเนี่ยได้มีการที่ผมดูจากในเรื่องของโบชัวนะเขาออกแบบมาให้มีลักษณะของแรงที่เรียกว่าเป็น แรงศูนย์ถ่วงเนี่ยอยู่ที่บริเวณด้านหน้าเพื่อที่จะให้เนี่ยรถคันนี้เนี่ยมีการเกาะถนนมากที่สุดนะครับแล้วก็เป็นการแก้ไขปัญหาจากเจ้าตัว Exciter ตัวเก่าที่เขาบอกว่าหน้ามันชอบแกว่งๆนะครับ และจริงๆแล้วมันมีอีกอย่างหนึ่งที่หลายๆคนจะไม่ทราบเลยก็คือว่าตัวของตัวเฟรมด้านหน้านะครับก็คือเฟรมที่อยู่ด้านในนี่แหละด้านในเนี่ยนะครับตรงเนี้ยแถวคอเนี่ยเขามีการออกแบบมานะครับให้เป็นลักษณะของเฟรมลักษณะของตัว Y นะครับซึ่งมันจะเป็นลักษณะของการกระจายน้ำหนัก ทำให้เวลาที่รถเนี่ยมีการเจอหลงเจอหลุมเนี่ยนะครับมันจะซับแรง มันก็ทำให้รถเนี่ยนุ่มนวลมากขึ้นนะครับผมรวมถึงสิ่งที่หลายๆคนไม่ทราบก็คือว่าตัวของ แฮนด์ก็ดีนะครับจะมีในเรื่องของตัว เขาเรียกว่าเป็นบูทบูทตัวเนี้ย ที่เสริมเหล็กเข้าไปข้างในอีกเพื่อที่จะทำให้มันมีการใช้เป็นเรียกว่า ตุ้มถ่วงน้ำหนักทำให้แฮนด์เนี่ยนะครับไม่ชกมวยหรือว่าไม่แกว่งนะครับซึ่งอันนี้เนี่ยหลายๆคนไม่ทราบแต่ว่าพอดีผมไปแอบถามมาแล้วว่าเฮ้ย เขาแก้ไขในเรื่องของปัญหาของหน้าส่ายหน้าสั่นหรือยังเขาบอกว่าแก้ไขแล้ว ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่บริเวณด้านหน้าเนี่ยนะครับหลายๆคนไม่ทราบก็คือตัวของโช้คอัพด้านหน้าเนี่ยมีการยกนะครับในเรื่องของตัวความสูงเนี่ยขึ้นมาอีกสิบ สิบมิลลิเมตรนะครับทำให้รถคันนี้เนี่ยนะฮะหน้าไม่ลอยนะครับคือยกขึ้นมาเนี่ยหลายๆคนบอกว่าเฮ้ยน่าจะลอยหรือเปล่ามันไม่ลอยนะครับเพราะว่าเขา setting มาเนี่ยให้มันมีความเขาเรียกว่า smooth มากขึ้นมีระยะของการยุบโช้คที่ดีขึ้นดังนั้นเวลาที่ขี่เนี่ยนะครับรถคันนี้เนี่ยจะขี่ได้พริ้วกว่าเดิมแน่นอนนะครับสำหรับเจ้าตัว New Exciter นะฮะอ่ะเรามาดูกันต่อครับ หน้าตาเนี่ยที่เราบอกว่ามีการเปลี่ยนแปลงใหม่แล้วยังมีอีกตัวหนึ่งที่หลายๆคนไม่ทราบนะครับก็คือเรื่องของตัวมือคลัตช์นะฮะมือคลัตช์ ตัวของมือคลัตช์ตัวนี้เนี่ยนะครับมีการเปลี่ยนระยะใหม่นะครับจากเดิมเนี่ยที่ทำมาแล้วเนี่ยจะบอกว่านิ้วเนี่ยค่อนข้างห่างนะครับแต่ตอนนี้เนี่ยมีการที่ทำตัวเนี่ยนะฮะตัวของ อ่าชุดด้านหน้าเนี่ยนะครับให้มันเข้ามาอีกดังนั้นเนี่ยมือคลัตช์เนี่ยจะเข้ามาใกล้กับนิ้วมากขึ้นถึงสิบมิลลิเมตรนะครับทำให้เวลาขี่ในเมืองเนี่ยขี่ได้ง่ายขึ้นสำหรับคนที่ขี้เมื่อยนะครับซึ่งอันนี้ก็คือสิ่งที่เขามีการเปลี่ยนแปลงใหม่มานะครับ อ่ะส่วนอื่นๆนะครับสำหรับบอดง body ก็ จริงๆมันก็สวยอยู่แล้วนะโดยเฉพาะในเรื่องของตัวไฟท้ายนะครับไฟท้ายนี่มาแบบสไตล์ของ อาร์ วัน เลยเห็นไหมอ่ะเดี๋ยวเปิดไฟให้ดู นี่ เป็นไฟ แอล อี ดี นะครับผม มาแบบว่าสไตล์แบบหน้าหวานๆเลยนะครับผม ซึ่งถ้าเกิดว่าคนที่แบบว่าเอาไปทำสายซิ่งสายสนามเนี่ยถอดในเรื่องของตัวบังโคลนหลังออกเนี่ยใส่ท้ายสั้นหรือว่าเปลือยไปเลยเนี่ยดุแน่นอนนะครับ ซึ่งอันนี้ก็คือลักษณะของการทำรถในแนวของรถสปอร์ตให้มันน่าขี่มากขึ้นนั่นเองนะฮะ อ่ะส่วนอื่นๆที่ต้องดูกันต่อนะครับว่ามีอะไรเปลี่ยนแปลงบ้างนะครับ เริ่มต้นก่อนก็คือนี่คือกุญแจนะครับให้มาสองดอก เป็นลักษณะของกุญแจสไตล์ยามาฮ่าเลยก็คือสามารถที่จะกันขโมยได้นะฮะตัวนี้นะครับ หลายๆคนถามว่าทำไมไม่ใช่แบบ keyless ก็ไม่รู้สิเขาเอาเข้ามาเป็นตัวนี้ก็ต้องตามนั้นแหละนะครับ แล้วก็ในตัวของกุญแจเนี่ยเบ้ากุญแจเองเนี่ยนะครับ เมื่อเสียบเข้าไปปั๊บ คุณบิดไปทางซ้ายนะครับ บิดไปทางซ้ายปั๊บมันจะกลายเป็นว่าคุณสามารถที่จะเปิดเบาะได้ เพื่อที่จะทำอะไรเติมน้ำมันครับผมนี่เปิดละ อ่า อีกหนึ่งฟังก์ชันที่มีการเปลี่ยนแปลงนะครับก็คือถังน้ำมันของเจ้า New Exciter นั้นมีขนาดที่ใหญ่มากขึ้นก็คือ ห้าจุดสี่ ลิตรนะครับของเดิมประมาณ สี่ ลิตรกว่าๆตัวนี้เนี่ยเติมเป็น อี ยี่สิบ ได้แล้วก็เพิ่มความจุขึ้นมาอีกประมาณ หนึ่ง ลิตรทำให้ในเรื่องของการทดสอบมาเนี่ยเจ้า New Exciter คันนี้เนี่ยนะครับถังน้ำมัน หนึ่ง ถังเต็มถังเนี่ยสามารถจะวิ่งได้ประมาณเกือบเกือบสามร้อยโลทีเดียวนะครับประมาณ สองร้อยหกสิบห้า โลนะฮะซึ่งก็ถือว่าคุ้มค่ามากนะครับในเรื่องของการเดินทางไกลหรือว่าเดินทางใกล้ก็ไม่ต้องมานั่งเปิดเบาะบ่อยๆนะครับแล้วก็สิ่งที่ให้มาใต้เบาะมีอะไรอีกนี่ ก็จะมีไขควงไขควงมีคู่มือนะครับตามตามสิ่งที่ ควรจะมีนะฮะประมาณนี้นะฮะแล้วก็ตัวของเครื่องยนต์ตัวนี้เนี่ยนะครับสามารถที่จะเติมน้ำมันได้เป็นโซฮอลเก้าห้าโซฮอลเก้าหนึ่งแล้วก็เป็น อี ยี่สิบ ก็ได้นะครับ อ่ะซึ่งนี่คือด้านด้านนอกเปลือกนอกทั้งหมดนะครับ แต่ ในเปลือกนอกเองเนี่ยยังมีตัวหนึ่งที่ไม่พูดถึงไม่ได้เลยก็คือว่าเรือนไมล์ครับสำหรับตัวเรือนไมล์ที่ต้องบอกว่าสวยขึ้นนะฮะ เรามาดูพร้อมๆกันเลยดีกว่า อ่านี่คือ หน้าตาของเรือนไมล์นะครับ มาเป็นลักษณะดำๆแบบนี้นะครับตามสไตล์เดี๋ยวเปิดไฟให้ดูก่อนอ่าเปิดละ นะครับ นี่คือหน้าตาเรือนไมล์ใหม่ล่าสุดของ New Exciter นะครับไฮโซมากขึ้นเลย เนี่ยสวยป่ะสวยป่ะอ่ะเปิดใหม่ทีนึง นี่ สิ่งที่ให้มาสำหรับเรือนไมล์ที่เป็นลักษณะของ แอล ซี ดี ของเจ้า Exciter นะครับก็คือ มีตำแหน่งเกียร์ว่างมาให้นะครับแล้วก็มีตำแหน่งของการบอกตำแหน่งเกียร์นะครับตรงนี้นะครับซึ่งตอนนี้เป็นเกียร์ว่างอยู่มันก็เลยขึ้นขีดรถคันนี้มีหกเกียร์นะฮะแล้วก็มีตัววัดรอบนะครับวัดรอบเป็นดิจิตอล รอบให้มาถึง หนึ่งหมื่นสองพัน แต่ไม่รู้ว่าเวลาลากจริงๆจะประมาณเท่าไหร่ คาดเดาว่ากล่องแน่ตัดอยู่ประมาณสัก หนึ่งหมื่นห้าพัน หรือไม่ก็ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน รอบนะครับผม แล้วก็มีในเรื่องของเวลา มีในเรื่องของเออความเร็วนะครับ เป็นลักษณะของตัวดิจิตอลแล้วก็มีเกจบอกน้ำมันนะครับ เป็นดิจิตอลเหมือนกัน มีปุ่มที่สามารถที่จะควบคุมหน้าจอได้ก็คือปุ่มตรงนี้นะครับ ใช้ปุ่มเดียว เดี๋ยวกดให้ดูครับ วิธีการก็คือกดลงไป กดปั๊บ ก็จะมีตัวของเอเขาเรียกว่าเป็น current fuel consumption นะครับว่าวิ่งไปกี่กิโลเมตรต่อลิตรนะครับ กดอีกทีนึง ก็จะเป็น average นะครับ สี่จุดสี่ กิโลเมตรต่อลิตรอะไรแบบนี้ อันนี้รถใหม่นะฮะ กดอีกทีนึงก็เป็น average ว่า วิ่งไปกี่กิโลต่อหนึ่งชั่วโมง กดอีกทีนึง อ่าเห็นไหมคันนี้วิ่งมาสองโลเองรถใหม่เอี่ยมๆเลย กดอีกทีนึงเป็นทริปหนึ่งครับ และ กดอีกทีนึงเป็นทริปสองนั่นหมายความว่ารถคันนี้เนี่ยจัดทริปมาสองทริปสำหรับทริปหนึ่งทริปสองเพื่อที่จะใช้ในเรื่องการเติมน้ำมันเวลาเดินทางไกลนะครับ แล้วก็กลับมาวนมาเหมือนเดิมอ่ามีทริป F ด้วยก็คือทริปสำหรับเรื่องของเวลาที่น้ำมันหมด ก็จะบอกว่าวิ่งไปกี่กิโลแล้วใกล้จะต้องเข็นหรือยังประมาณนั้นนะครับ แล้วก็มีในเรื่องของตัวเวลาบอกเวลาขณะนี้นะครับ ประมาณนี้นะ กดวนไปวนมาได้ และวิธีการรีเซ็ตนะครับ ก็ไม่ได้ยากอะไรอ่ะเดี๋ยวรีเซ็ตให้ดูนิดนึงก็แล้วกัน เรากดไปที่ทริปนะฮะทริปหนึ่งใช่ไหมจะรีเซ็ตกดค้างแน่นอนนะครับ กดค้าง ก็จะกลายเป็นศูนย์ละเรียบร้อยทริปสอง จะรีเซ็ตก็กดค้างเช่นกันนะครับ ประมาณนี้ ส่วนเวลาอันนี้ผมเดานะฮะเวลาเวลาก็น่าจะตั้งง่ายๆ ก็คือกดค้าง อ่ากดค้างอ่าใช่จริงๆด้วยนะครับ กดค้างแล้วพอกดอีกทีนึงก็จะเป็นการเปลี่ยนอ่าช่างมัน กดค้างอีกก็จะเป็นเรื่องของนาทีนะครับ กดค้างอีกทีนึงก็คือ อ่าโอเคนะครับ ประมาณนี้ใช้งานง่ายครับ ปุ่มเดียว all in one เลยสำหรับตัวนี้นะครับ และอย่างที่บอกคือว่ารถคันนี้มี หก เกียร์นะครับ ฉะนั้นตัว indicator ตำแหน่งบอกเกียร์ตรงนี้เนี่ยก็จะขึ้นตามสิ่งที่คุณทำการเข้าเกียร์เอาไว้ แต่ตอนนี้เกียร์ว่างอย่างที่บอกก็คือมันไม่มีอะไรนะครับผม นี่คือหน้าจอครับ อยู่บนข้างบนแล้วมาดูกันต่ออีกดีกว่า ก็คือในเรื่องของตัวประกับ ประกับข้างซ้ายครับก็ไม่ได้มีอะไรมากมายครับ มีแตร แล้วก็มีไฟเลี้ยวนะครับ แล้วก็จะมีในเรื่องของตัวไฟต่ำไฟสูง รวมถึงไฟพาสหรือว่าไฟขอทางเนี่ยใช้ลักษณะคือกดลงนะครับ กดลงแบบนี้นะครับ แต่ถ้าเกิดว่าจะเอาไฟสูงก็คือผลักขึ้นแค่นี้เอง ก็ใช้งานง่ายนะครับ ง่ายๆเลยแบบนี้ ส่วนประกับข้างขวานะครับ ก็ไม่ได้มีอะไรมากมาย ปุ่ม run off นะครับ ปุ่ม start เครื่องนะครับ แล้วก็มีตัวของไฟ emergency นะครับ หรือว่าไฟผ่าหมาก กดปั๊บก็ทำงานเลยนะฮะมีมาให้แล้วไม่ต้องมานั่งติดเองนะครับ นี่คือในเรื่องของตัวฟังก์ชันที่อยู่ด้านบนที่ทำให้เวลาที่เราขี่ไปก็มีความสุขไป เพราะว่าเราก็ได้ดูในเรื่องของหน้าจอใหม่ ดูแล้วไฮเทคกว่าเดิมนะครับ เอาละต่อเนื่องกันเลยดีกว่า ก่อนที่จะไปเรื่องของเครื่องยนต์ มีคนถามมาในเรื่องของตัวที่เป็น ยางหรือว่าตัวล้อแม็กนะครับขนาดยังคงเท่าเดิมอยู่นะครับไซส์เท่าเดิมเลยแต่ว่าณขณะนี้เนี่ยตัวของเจ้า New Exciter เนี่ยนะครับยางที่เป็นยาง โอ อี เอ็ม เนี่ยจะเปลี่ยนเป็นของยี่ห้อ Maxxis มานะครับเป็นยี่ห้อ Maxxis แล้วก็ตัวนี้นะครับจะให้เป็นหนึ่ง สอง ศูนย์ อ่า หนึ่ง หนึ่งเดี๋ยวนะเป็น เก้าสิบทับแปดสิบ เก้าสิบทับแปดสิบ สิบเจ็ด นะครับผม เก้าสิบทับแปดสิบ สิบเจ็ด ส่วนในเรื่องของตัวดิสเบรกนะครับให้มาเป็นคาลิปเปอร์เดี่ยวซึ่งจริงๆแล้วตัวคาลิปเปอร์ตรงนี้เนี่ยนะครับถ้าเกิดว่าเป็นตัวตัวนอกอีกตัวหนึ่งนะครับก็จะเป็นคาลิปเปอร์คู่แต่ถามว่าเบรกอยู่หรือเปล่าก็เบรกอยู่นะครับแต่ถ้าเกิดว่าใครไม่พอใจก็เปลี่ยนได้ไม่เท่าไหร่นะครับซึ่งตัวล้อเนี่ยก็ยังคงเป็นลายเดิมอยู่นะครับก็ถือว่าโอเคอยู่นะฮะส่วนล้อหลังเป็นยังไงมาดูกันต่อครับ วนมาที่ล้อหลังบ้างนะครับ อ่านี่ก็คือล้อหลังนะครับล้อหลังก็ตามสไตล์ของเจ้า Exciter ครับก็คือจะมีล้อที่เป็นล้อขนาดใหญ่นะครับล้อหลังนั้นมีความกว้างก็คือ หนึ่ง สอง ศูนย์ เจ็ดสิบ สิบเจ็ด กับยี่ห้อ Maxxis เช่นกันนะครับมี สิ่งที่ผมถามมาว่าณขณะนี้เนี่ยเปลี่ยนเป็นยี่ห้อ Maxxis แล้วโอเคหรือเปล่าทางผู้ที่เกี่ยวข้องบอกว่าตัวของ ยาง Maxxis ตัวใหม่เนี่ยที่เป็นยางติดรถของเจ้า Exciter ตัวนี้เนี่ยให้ compound มาที่หนึบกว่าเดิมนะครับฉะนั้น ไม่ต้องห่วงว่าคุณซื้อไปแล้วจะไปลื่นในปั๊มนะครับเพราะว่ามันจะให้ในเรื่องของ compound ที่นุ่มนวลขึ้นซึ่งนุ่มจริงนะครับเนี่ยลองกดดูละ นะให้ดูฮะจิกให้ดูเลยเนี่ย ก็เด้งคืนแบบนิ่มๆเลยนะครับ ดังนั้นยางตัวนี้น่าจะเรียกได้ว่าเป็น Maxxis กับตัวกลับใจคือไม่ลื่นละนะฮะก็ถือว่าใช้ยางเดิมๆก็คุ้มค่าแล้วเอาอย่างนี้ดีกว่านะครับ อ่ะดูกันต่อครับด้านหลังนะครับก็ยังเป็นเป็นดิสเบรกตามสไตล์ของ Exciter อยู่นะครับเป็นรถแม่บ้านที่มีดิสเบรกทั้งหน้าแล้วก็หลังนะครับเป็น pot เดียวเหมือนกันเอาอยู่ไหมเอาอยู่ครับแล้วก็เป็นดิสเบรกหลังที่ลื่นคล้ายๆกับเป็น drum เลยฮะเนี่ยฮะลื่นปื๊ดๆเลย ดังนั้นสายซิ่งน่าจะชอบนะครับประมาณนี้นะครับอ่าโอเค อ่ะต่อเนื่องกันเลยดีกว่ามาดูกันต่อครับในเรื่องของตัวเครื่องยนต์นะครับ เครื่องยนต์ของตัว New Exciter ตัวนี้เนี่ยต้องบอกว่าเป็น all new จริงๆนะครับเพราะว่าเป็นเครื่องยนต์ที่เครื่องทำมา เอาง่ายๆนะทำมาคล้ายๆกับ อาร์ สิบห้า หรือดีไม่ดีมันก็คือเครื่อง อาร์ สิบห้า เลยแล้วกันนะครับ เป็นเครื่องหกเกียร์ครับแล้วก็มีระบบ วี วี เอ นะครับลูกสูบก็มีขนาดที่ใหญ่ขึ้นนะครับจากเดิมห้าสิบเจ็ดมิลก็เปลี่ยนเป็นห้าสิบแปดมิลนะครับแล้วก็ที่สำคัญก็คือตัวของ คลัตช์ครับเจ้า Exciter ครับให้มาเป็น slipper clutch จากโรงงานเลยฮะ ดังนั้นเวลาที่คุณ change เกียร์ก็ไม่ต้องห่วงว่ามันจะห้อยเลยฮะคือมันจะไม่ไม่น่าทิ่มไม่แบบว่าล้อล็อกเพราะว่ามันเป็น slipper clutch นะครับทำให้รถนั้นขี่แล้วดีขึ้นนะครับง่ายๆเลยครับมันคือสเปคของ อาร์ สิบห้า นั่นแหละนะครับมีระบบ วี วี เอ Valve ที่ทำงานอยู่ประมาณสัก เจ็ดพัน กว่ารอบนะครับผมแล้วก็เครื่องยนต์นั้น เป็น หนึ่งร้อยห้าสิบห้า ซีซี ที่ให้แรงม้าถึง สิบเจ็ดจุดเจ็ด ตัวนะครับ จากโรงงาน ก็ตีกลมๆก็คือประมาณ สิบแปด ตัวแล้วกันนะครับ แล้วก็ หก เกียร์ ตัวท่อไอเสียก็เสียงนุ่มนวลนะครับ เดี๋ยวผมจะลองสตาร์ทให้ฟังก่อนแล้วกันว่าเครื่องตัวใหม่ล่าสุดของ Exciter เนี่ยมันคุ้มค่าไหม มันเพราะไหมนะครับ อันนี้แอบแอบสตาร์ทเนาะ นี่ฮะ นุ่มนวลฮะ ท่อก็จะเป็นลักษณะท่อทรงที่ออกแบบมาให้ดูแบบยาวๆ แบบเหมือนกับรถแข่งนะครับ แต่ว่าจริงๆแล้วตัวนี้ก็คือตัวครอบนะครับ ท่อจริงๆแล้วคืออยู่ประมาณแค่นี้เองนะ ประมาณนี้ อันนี้ก็คือครอบแล้วก็ตรงนี้จะเป็น cat นะครับ ดังนั้นถ้าเกิดว่าเปลี่ยนท่อใหม่เนี่ยก็คือเสียงลั่นทุ่งแน่นอน แต่อันนี้คือท่อที่ผ่านมาตรฐาน อี ยู แน่ๆ เดี๋ยวลองเบิ้ลให้ดูฟังนิดนึงก่อนแล้วกันนะ นี่ครับ อัตราเร่งครับ ติดมือดีนะครับ เพราะอย่างที่บอกคือว่าตัวนี้เนี่ยใช้ในเรื่องของเครื่องยนต์เป็นระบบ วี วี เอ Valve แล้วนะครับผม เป็นไงฮะ สวยนะ ผมว่านะ จริงๆก็ มันก็เป็นรถสไตล์แม่บ้านที่สามารถจะเอาไปซิ่งได้ในกรณีที่เพื่อนๆมองแล้วว่า เฮ้ย เบื่อสไตล์แม่บ้านรถตะกร้า แล้วอยากจะเอารถแบบสไตล์โมเปดอย่างเงี้ยไปซิ่ง ผมว่ามันทำได้นะครับ อ่ะ ทีนี้เมื่อกี้นี่เราพูดถึงในเรื่องของตัวรถกันไปหมดแล้ว เครื่องยนต์พูดแล้วว่ามันมีอะไรดีๆบ้าง เรามาดูในเรื่องของนี่ก่อนดีกว่า ทรวดทรงองค์เอว ผมเอาลงให้ดูนะครับ อ่ะ อย่างที่บอกก็คือว่าเจ้า Exciter ตัวใหม่ Exciter หนึ่งร้อยห้าสิบห้า ตัวนี้เนี่ยเขาออกแบบมาให้มันเป็นเส้นตรงแบบหน้าไม่ทิ่มตูดไม่เชิด เดี๋ยวลองนั่งให้ดูก่อนแล้วกันนะครับ อ่ะ ประมาณนี้นะครับ จะเห็นได้ว่า ขนาดนั่งเต็มเต็มเท้าแล้วเนี่ยนะครับ ตัวของรถเนี่ยยังอยู่ในระนาบเดียวกันเลย ระนาบเดิมเลยนะครับ แล้วก็สิ่งที่แก้ไขมาก็คืออย่างที่บอกคือด้านหน้าเนี่ยมีการทำคานหน้าใหม่นะครับ มีการทำตุ้มปลายแฮนด์ใหม่นะครับ มันทำให้ตัวของการขับขี่เนี่ยเวลาที่ขี่เร็วๆเนี่ยหน้าไม่แกว่งนะครับ เบรกก็ถึงจะเป็น pot เดียวก็เบรกอยู่นะครับ นี่ฮะ สิ่งหนึ่งที่ มีการเปลี่ยนแปลงแต่ว่าเพื่อนๆอาจจะไม่รู้ว่ามันมีการเปลี่ยนแปลงก็คือตัวโช้คอัพหน้าแล้วก็โช้คอัพหลังเนี่ยดูเหมือนของเดิมนะครับ แต่ว่าจริงๆก็คือมีการ setting ใหม่ครับทำให้ขี่แล้วนุ่มสบายกว่าเดิมนะฮะ เนี่ยอันนี้คือจังหวะในการ bump นะครับ ค่า sag ก็โอเคนะครับ ด้านหลังก็นุ่มๆดีนะฮะ แต่ถ้าเกิดว่าคนที่ชอบแบบแนวสปอร์ตจ๋าๆเนี่ยก็คงจะต้องมีการ setting น้ำมันใหม่ เพราะว่ากลายเป็นว่าตัวนี้เนี่ยทำมาให้มันมีการขี่แล้วสบายกว่าเดิมนั่นเองนะครับ ด้านหลัง เห็นไหมฮะ ค่อนข้างนิ่มนะครับ แล้วก็ความสูงประมาณ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าอย่างผมเนี่ยขาก็แบบยืนแบบเต็มๆนะครับ ไม่ต้องเขย่งไม่ต้องบัลเล่นะครับ ตำแหน่งของเบรกนะครับ ไม่ต้องไม่ต้องขาแอนเอ๊ะไม่ต้องไม่ต้องเท้าแอนเหยียบได้พอดีเป๊ะ แฮนด์ก็พอดีมือนะครับ ประมาณนี้ ที่ผมชอบมากเลยก็คือในเรื่องของตัวระยะคลัตช์เพราะว่ามันไม่ไม่กลางเกินไป มันค่อนข้างที่จะใกล้นิ้วมากเวลาที่ขี่ในเมืองเนี่ย มันก็จะสบายนะครับ ประมาณนี้ อ่า โอเคเลยฮะ อ่านี่ฮะ ฉะนั้นผู้หญิงก็ขี่ได้นะผมว่านะ ถ้าเกิดว่าแบบผู้หญิงแบบแนวแนวเฟี้ยวๆหน่อย หน้าตาก็แบบว่าสไตล์ของ อาร์ วัน เลยนะครับ ซึ่งตอนนี้เนี่ยที่เราได้มีโอกาสรับทราบมาว่าเครื่องตัวของ Exciter หนึ่งห้าห้า หรือว่า All New Exciter เอ่อ วี วี เอ ตัวนี้เนี่ยความเร็วได้เท่าไหร่ จากที่สอบถามมาแล้ว คนที่ทดสอบมาเขาบอกว่าหน้าไมล์เนี่ยถ้าเกิดว่าวิ่งกันจริงๆเนี่ย ได้ประมาณ หนึ่งร้อยสามสิบ กว่านะครับ เดิมๆนะ หมายถึงว่ารถเดิมๆ สเตอร์เดิมๆ ท่อเดิมๆ หนึ่งร้อยสามสิบ กว่า แต่ถ้าเกิดว่าทำเนี่ยเราสามารถที่จะใช้ในเรื่องของตัว เขาเรียกว่าชุด kit ของ อาร์ สิบห้า ของ เอ็ม ที สิบห้า หรือว่าจะเป็น เอ็กซ์ เอส อาร์ หรือว่าจะเป็น ดับเบิลยู อาร์ มันสามารถใส่ได้หมดเลย เพราะอย่างที่บอกก็คือเครื่องตัวนี้ทำมาโดยการเอาเครื่อง อาร์ สิบห้า มาใส่เลย หก speed slipper clutch วี วี เอ valve นะครับ แม่งแม่งแรงอ่ะ เอาอย่างนี้ดีกว่าแม่งแรงแน่นอนนะครับ อยู่ที่ว่าเราจะทำให้มันแรงแบบไหนแค่นั้นเอง step ขนาดไหน จะ step เล็ก step กลาง หรือว่า step ใหญ่ก็แล้วแต่ตังครับ และสำหรับเจ้า New Exciter หนึ่งห้าห้า กับราคาที่ทาง Yamaha เปิดตัวเมื่อประมาณ หกโมงเย็น ราคาคันนี้ครับอยู่ที่ หกหมื่นแปดพัน บาทนะครับ ถ้าถามว่าแพงไหมจริงๆแล้วมีราคาที่สูงกว่าตัวเก่าเนี่ยแค่ สามพัน นะครับ เพราะว่าตัวเก่าเนี่ยราคาอยู่ที่ หกหมื่นห้าพัน บาท ตัวนี้เพิ่มมาอีก สามพัน เป็น หกหมื่นแปดพัน บาทนะครับ แต่สิ่งที่เปลี่ยนมาผมบอกเลยว่า คุณไปเอาตัวเก่ามาทำเนี่ยยังไงก็ตามไม่มีทางได้แน่นอน ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของตัวชัสซีใหม่ ในเรื่องของตัวเครื่องยนต์ใหม่ที่เอามาจาก อาร์ สิบห้า ล้วนๆนะครับ แล้วก็ สามพัน ทำไม่ได้หรอกนะครับ มีสองสีครับ ก็คือมีสีน้ำเงินแล้วก็สีดำนะครับ ซึ่งณขณะนี้จะมีแค่เขาเรียกว่าเป็น ตัวฟังก์ชันแค่นี้เท่านั้นนะครับ จะไม่มีตัวที่เป็นคีย์ลง keyless อะไร คือตอนนี้ Yamaha เอาเข้ามาแค่นี้แหละนะครับ แต่ราคารับได้ครับ หกหมื่นแปดพัน บาท กับรถที่เป็นสไตล์ของ sport moped แบบแม่บ้าน แต่อยากซิ่งนะครับ ดังนั้น ได้ข่าวมาล่าสุดเลยว่าณขณะนี้เนี่ยเราถ่ายทำเสร็จแล้วเนี่ยไลฟ์เสร็จแล้วเนี่ย วันพรุ่งนี้ครับวันวันเสาร์มีขายแล้วครับที่ Yamaha Square ฉะนั้นใครที่สนใจเจ้า Yamaha All New Exciter หนึ่งห้าห้า นะครับ ก็สามารถที่จะไปซื้อตัวจริงได้เลยนะครับ หกหมื่นแปดพัน ไฟนงไฟแนนซ์ก็มีพร้อมหมดเลย ใครสนใจก็รีบๆไปซื้อซะนะครับ เอาไปว่ามันจะเป็นอีกหนึ่งคันครับที่จะสร้างกระแสได้หรือเปล่าสำหรับสายที่เรียกว่าเป็นสายไม่เหมือนใครสายอินดี้นะครับ จะเป็น King of Street ได้หรือเปล่า ก็ต้องรอดูกันต่อไปว่าเราจะทำอะไรกับมันได้บ้างนะครับ แต่จริงๆ ใจจริงผมนะ ผมอยากจะได้เจ้า Exciter เนี่ย แล้วก็เอามา ทำให้แม่งวิ่งแบบแบบอินโดอ่ะแบบมาเลอ่ะสองร้อย จี พี เอส อะไรอย่างเงี้ย ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าช่างไทยจะทำไหวหรือเปล่า ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆสนใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์หน่อย เผื่อว่าจะซื้อมาทำสักคันหนึ่งนะครับ กับเจ้า All New Yamaha Exciter หนึ่งห้าห้า ครับ เอาละครับ แล้วก็นี่ก็คือในเรื่องของการรีวิวซิงซิงเลยใหม่ๆเลยนะครับ ไม่เกิน สอง ชั่วโมงนี่แหละนะครับ กับการเปิดตัวเจ้า Yamaha All New Exciter หนึ่งห้าห้า ครับ เอาละหมดเวลาแล้วคราวหน้าจะเป็นเรื่องราวของอะไรติดตามชมครับ วันนี้ผมลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ
อย่าลืมนะครับ ถ้าเกิดว่าชอบคลิปของผมนะครับ ก็ฝากกด Subscribe นะครับ แล้วก็กดสั่นกระดิ่งด้วยนะครับ ทาง YouTube รวมถึงดูทาง Facebook ก็ได้นะครับ กับเพจ Johnrider แล้วก็ YouTube Channel Johnrider ครับผม